ไปดูกันมาแล้วใช่ไหมครับกับ Gundam Seed Freedom เป็นยังไง สนุกไหม อ้าวยังมีคนที่ไม่ได้ดูด้วยเหรอครับ แล้วก็หลงเข้ามาดูคลิปนี้ ขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้ดูหนังมาก่อนเนี่ยคุณอาจจะโดน spoil ก็ได้นะ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวของภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วก็จะเห็นเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันต่อเนื่องจาก Gundam Seed ภาค Destiny เลยนะครับ ตอนที่ดู Seed Destiny ครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆทำอะไรอยู่ครับสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยตอนนั้นเพิ่งเรียนจบมหาลัยเลยครับเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยพอได้เข้าไปดู Seed Freedom ในโรงภาพยนตร์เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมันเหมือนได้กลับไปในช่วงวัยรุ่นเลยนะการที่เราได้มาเห็นตัวละครเก่าๆที่เราคุ้นเคยบรรยากาศของ Gundam Seed ก็ไม่รู้เป็นไงอะนะมันทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยแบบบอกไม่ถูกเลยครับซึ่งประเด็นในหนังเนี่ยเนื้อเรื่องก็จะต่อกับ Destiny เลยตอนแรกผมก็คิดอยู่นะว่ามันจะต่อได้ยังไงอะในเมื่อ Seed ภาคแรกเนี่ยแพทริกซาร่าผู้นำของฝั่งซาบก็โดนพวกคิระทำลายแผนการอย่างย่อยยับแล้วมาต่อภาค Destiny เนี่ยท่านประธานดูแรนดอลก็พ่ายแพ้กับคิระอีกรอบนะเรียกว่าฝั่งซาบเนี่ยน่าจะเสียหายหนักเลยครับและทางฝั่งโลกเนี่ยกลุ่มบูคอสมอสตัวปัญหาไอ้พวกโลโกสที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็โดนไล่ล่าจนอ่อนกำลังไปมากแล้วนะเทียบกับฝั่งของพวกคิระเนี่ยในตอนจบภาค Destiny ก็เรียกว่ามีกำลังรบที่แข็งแกร่งมากแล้วนะครับมีทั้งยานอาร์คแองเจิลที่คอยประกบคู่กับอาคาซึกิสุดแกร่งหุ่นสีทองที่มีพลังป้องกันสุดเทพที่ยืมมาจากฝั่งออฟนะครับยาน Eternal ของลักซ์คลายก็มี Strike Freedom กับ Infinite Justice แค่เฉพาะตัวหุ่นเนี่ยมันก็โหดมากแล้วนะแถมยังสามารถประกอบกับ Meteor Unit ได้อีกคือไอ้หุ่นสามตัวเนี่ยอาคาซึกิ Infinite Justice Strike Freedom ถ้ามาร่วมทีมกันเนี่ยมันก็น่าจะแข็งแกร่งที่สุดในตอนนั้นแล้วนะนี่ยังไม่รวมกองกำลังของฝั่งออฟเลยนะเนี่ยซึ่งก็ถือว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรไม่เบากองกำลังพันธมิตรเพื่อสันติภาพเนี่ยเรียกว่าแข็งแกร่งมากครับ แล้วใน Seed Freedom เนี่ยมันจะมีใครกล้ามาต่อกรอีกละเนี่ยซึ่งคนแต่งเรื่องเขาก็หาศัตรูตัวใหม่มาให้จนได้ครับมันคือพวก Foundation ที่มาที่ไปเนี่ยผมก็ว่าเขาคิดออกมาได้ดีนะต่อให้ท่านประธานดูแรนดอลจะตายไปแล้วเนี่ยแต่หลักการ Destiny Plan ของเขาก็ยังคงอยู่นี่ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็มีส่วนดีอยู่นะไอ้ Destiny Plan ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่แปลกครับที่จะมีคนสานต่ออุดมการณ์กลุ่ม Foundation ก็ใช้หลักการ Destiny Plan นี่แหละไปปกครองคนของตัวเองแล้วก็เปิดประเด็นต่อยอดเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมไปอีกขั้นมนุษย์สายพันธุ์ Coordinator ที่ว่าเก่งแล้วเนี่ยมันยังมีสายพันธุ์ใหม่ที่เหนือกว่านั้นอีกครับซึ่งความสามารถของไอ้พวกมนุษย์กลุ่มนี้เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะว่าจริงๆแล้วพลังความสามารถของมันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ดูแล้วก็จะออกแนวคล้ายๆ New Type เหมือนกันนะครับมันเหมือนจะสื่อสารผ่านจิตได้นะแล้วก็เหมือนจะสะกดจิตเป้าหมายได้ด้วยครับ ใช่ไหมเพื่อนๆดูแล้วคิดว่าไงครับความสามารถจริงๆของไอ้พวกศัตรูกลุ่มใหม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่พวก Black Knight เนี่ยมันโหดจริงๆคือมันเก่งขนาดเล่นงานพวกคิระซะอยู่หมัดเลยนะเฮ้ยนี่มันคือคิระยามาโตะผู้ที่สามารถปิดจบสงครามครั้งใหญ่ได้ถึงสองครั้งเลยนะผมก็เพิ่งดู Seed Freedom ไปรอบเดียวเองครับถ้ามีโอกาสเขาต้องไปดูซ้ำอีกสักรอบสองรอบนะเพื่อเก็บรายละเอียด ซึ่งการที่คีระพลาดท่าให้กับศัตรูกลุ่มใหม่เนี่ยส่วนหนึ่งผมว่าหุ่นที่คีระขับก็มีส่วนนะนี่คือ Rising Freedom ผมว่ามันเป็นหุ่นตัวใหม่ไม่ใช่ Freedom ตัวแรกสเปคของ Rising Freedom อาจจะไม่ได้ดีเท่านะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยิ่งเทียบไม่ได้เลยกับ Strike Freedom นะขับหุ่นที่สเปคด้อยกว่าก็เลยทำให้พลาดท่าถ้าเป็นเหตุผลนี้ก็พอฟังได้อยู่นะ อีกประเด็นที่โดดเด่นมากก็คือเรื่องของความรักเป็นยังไงครับเพื่อนๆชอบความรักของคู่ไหนรุ่นใหญ่อย่างเมอริวกับโมเป็นไงล่ะหวานให้เด็กมันดูสักหน่อย รุ่นเด็กอย่างชินกับลูน่ามาเรียซึ่งไอ้เจ้าชินเนี่ยผมก็สงสัยอยู่นะว่ามันชอบลูน่ามาเรียจริงๆไหมเนี่ยเพราะดูๆแล้วชินก็น่าจะยังคงรักสเตล่าหมดหัวใจเหมือนเดิมครับ คู่ของอัสรันกับคังอาริหนุ่มสาวสุดเท่ซึ่งในช่วงเวลาส่วนตัวที่เราไม่ได้เห็นเนี่ยผมว่าคู่นี้ก็สวีทกันไม่เบาอะเนี่ยไม่งั้นอัสรันคงไม่นึกภาพแบบนั้นในหัวนะ และสุดท้ายพระเอกนางเอกของเรื่องคิระกับลักซ์ไคลประเด็นความรักของคู่นี้เนี่ยผมว่าเขาเขียนบทออกมาได้ดีนะถ้าคนมันจะรักกันขนาดนั้นเนี่ยใครจะมาแยกได้ล่ะก็เลยต้องโยงไปที่เรื่องของโชคชะตาแล้วแหละถ้าเป็นเพื่อนๆจะเลือกอะไรครับระหว่างคู่ครองที่โชคชะตากำหนดไว้เป็นคนที่ถูกสร้างมาเพื่อให้คู่กันถ้าเลือกคนนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ไม่ยากนะกับอีกคนที่เป็นคนที่เรารักหมดหัวใจจะเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรหรือไม่ก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้แน่ๆก็คือเรารักเขามาก แต่จะเลือกฝั่งไหนผมว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่ถ้าจะมาบังคับขืนใจกันแล้วก็อันเนี้ยผิดเต็มๆไม่รักก็คือไม่รักเซจะมาบังคับกันไม่ได้จริงไหมครับ สุดท้ายที่อยากจะคุยกับเพื่อนๆก็คือหุ่นตัวใหม่ใน Seed Freedom เรียกว่ามีหุ่นเจ๋งๆเพียบเลยครับภาพของเล่นที่เปิดเผยออกมาเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะนะเชื่อว่าหลังจากนี้กันพลาจะออกมาอีกเพียบเลยครับเป็นไงครับเพื่อนๆชอบตัวไหนมากที่สุดเริ่มจากหุ่นฝั่งศัตรูผมว่ามันก็เท่ไม่หยอกนะดีไซน์เนี่ยมันดูออกไปทางหุ่นแนวจักรวรรดิให้อารมณ์คล้ายๆหุ่นของพวกคอสโมบาบิโลเนียของ ยู ซี เหมือนกันนะครับซึ่งความโกงของมันเนี่ยก็คือ barrier ที่สามารถป้องกันอาวุธ beam ได้แบบสมบูรณ์แบบเลยนะซึ่งการจะโจมตีพวกมันเนี่ยก็คงต้องใช้อาวุธที่ไม่ใช่ beam นะ อีกตัวที่ผมรู้สึกว้าวมากเลยก็คือสก๊อกหุ่นตัวเก่งของชาอัสนาเบิลเฮ้ยมาโผล่ในจักรวาลซีดเนี่ยนะโอ้โหแค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วครับและสุดท้ายกลายเป็นว่ามีหุ่นอีกตัวซ่อนอยู่ในสก๊อกอีกโอ้โห เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกคันไม้คันมือเลยนะครับ อยากจะลองโมหุ่นสก๊อกให้ครอบเข้าไปในหุ่นตัวนี้อีกที แต่ดูไปแล้วก็น่าจะทำยากอยู่เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้บันไดผลิตออกมาเลย มันก็น่าจะเหมือนกับ เอ็ม จี Virtual ที่มีนาดาเลซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ถ้าผลิตออกมาแล้วก็ผมว่าน่าจะขายดีเลยละ อีกตัวที่โดดเด่นมากก็คือ Destiny Gundam ดูดูไปแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ Destiny ตัวเดิมมากเลยนะ เพื่อนๆลองช่วยดูหน่อยครับ ทางด้านดีไซน์เนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนเหรอ แต่ที่แน่ๆเนี่ยท่าไม้ตายใหม่ <laughs> โคตรโหดเลย ถ้าจะทำไดโอรามาท่าไม้ตายของ Destiny ตัวใหม่เนี่ยต้องซื้อกี่ตัวล่ะเนี่ย สุดท้ายหุ่นใหม่ของคิระยามาโตะมาสามตัวเลยครับ Rising Freedom Strike Freedom Type ทู แล้วก็ Mighty Strike Freedom ก่อนอื่นมาดู Strike Freedom ตัวใหม่ก่อนครับ ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยดูดีๆมันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ มันก็มีจุดที่แตกต่างนะ ที่แน่ๆก็คือตรงหน้าผากนี่แหละ และหุ่นที่ผมประทับใจมากที่สุดใน Gundam Seed Freedom ก็คือ Mighty Strike Freedom ตัวนี้นี่แหละ ที่ประทับใจนอกเหนือจากตัวหุ่นก็คือลุคใหม่ของ Lux Clyde นี่แหละ โอ้โห ถ้าจะมาขนาดนี้แล้วก็ทำของเล่นออกมาขายเถอะ Figure-rise Standard ก็ได้ ถ้าเป็น เอส เอช เอฟ เลยก็ยิ่งดีครับ บางคนอาจจะบอกว่า Lux Clyde เวอร์ชันนี้เนี่ยไม่ค่อยสวยนะ ริมฝีปากของเธอจะดูหนาๆไปหน่อย จะยังไงก็ไม่รู้แหละ ผมว่า Lux Clyde เวอร์ชันนี้เนี่ยโดนใจสุดๆไปเลยครับ มันน่าจับมาวางคู่กับ Mighty Strike Freedom มาก โอ้โห ถ้าไม้ตายอะไรมันจะเวอร์วังอลังการขนาดนั้น ความเทพระดับนี้เนี่ยมันจะมีหุ่นตัวไหนสู้ได้ล่ะเนี่ย เพราะว่า Mighty Strike Freedom เนี่ยน่าจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์นะครับ และเมื่อปล่อยท่าไม้ตายแบบนั้นออกมาเนี่ย มันก็น่าจะโหดระดับ super robot ไปแล้วนะ แล้วมันจะมีหุ่นตัวไหน ใครจะสู้ได้ล่ะเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าไงครับ ยูนิคอร์นผลึกเหรอผมว่ามันก็ไม่แน่ ขออวยคีระไว้ก่อนละ เอาละครับ และนี่ก็คือประเด็นต่างๆที่ผมรู้สึกประทับใจในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะไปดูซ้ำอีกสักรอบสองรอบนะ เห็นว่าภาคไทยก็มาแล้วนะครับ พลาดได้ไงล่ะ มันต้องไปซ้ำ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ ในภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom เนี่ย เพื่อนๆประทับใจฉากไหนกันบ้างครับ อย่าหาว่า spoil เลยนะ เพราะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะได้ดูหนังมาแล้วทั้งนั้นนะนะ ก็พูดคุยกันได้ครับ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกจริงๆ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูภาพยนตร์ให้สนุกสวัสดีครับ